อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์และ คอมเมนต์ Happy Birthday ผมทั้งเมื่อวานและวันนี้ย้อนหลังขอบคุณกันมากๆสามตัวให้แล้วนะขอเลย ว่าที่สามตัวที่ให้เนี่ยขอให้เด็กที่ได้ไปเนี่ยมีความตั้งใจแล้วผมจะมีความสุขนะครับ ขอบคุณกันมากๆที่ติดตามให้กำลังใจผมและเหนือสิ่งอื่นใดที่หลายๆคนออกกำลังกายเพราะพี่ยอดเพราะนายยอดลุงยอดเพราะน้องยอดขอบคุณกันมากๆขอบคุณจากใจ วันนี้ไม่มาคนเดียวเด็กๆใหม่ๆนี่พ่อเด็กน่ารักมากมานี่เลยยังไม่รู้จักชื่อเลยเมื่อเช้า
ผมชื่อแอนดี้ครับ
แอนดี้อ่ะ
ชื่อไม้ครับ สวัสดีครับผมชื่อบอมครับ
มาวันนี้จัดเด็กใหม่ๆให้ดูด้วยมามาโอ้ยมาเราไม่ต้องแล้วเมื่อเช้าโดนไปเยอะสอน มามานะครับวันนี้แนวคนใหม่เลยมีความสุขครับ พี่เขามาไกลนะเขาไม่ได้มาใกล้ๆนะเดี๋ยวผมจะเล่นพร้อมเด็กเลยเด็กเขาเล่นไปแล้วอ้าวลองโชว์เดี๋ยวเล่นด้วยกัน เนี่ยครับลูกกลิ้งมันไม่ยากเนี่ยเด็กไม่เคยเล่นกันเลยนะบอกแป๊บเดียวเขาก็เล่นกันได้แล้วเอามาทีนี้ผมเล่นด้วยเรามาสนุกด้วยกัน ตั้งใจตั้งใจ เอาพุ่งเข้ามา วันนี้พี่ต้องเล่นแถมเยอะด้วยเพราะน้องเอาเค้กกล้วยหอมมาฝาก
เย็นนี้เย็นนี้
โอ้ย
ใช้ตัวใช้ตัวใช้แขน
โอ้ย โอ้ โอ้ย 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 มามาออกกำลังกายกัน เอ้า นับกันบ้างกี่ทีแล้ว
สามห้า
โอ้โหนี่รีบจำได้เลยเมื่อกี้บอกยี่สามวันนี้ได้หก ยี่เก้าผมบอกแล้วนะถ้าจำไม่ได้นี่เริ่มหนึ่งใหม่ให้เล่นสี่สิบเอาบอลเท่าไหร่แล้ว จำไม่ได้นี่นับหนึ่งใหม่นะ
สิบสามครับ
เล่นพร้อมกันแต่ทีไม่เท่ากันเนี่ยเห็นว่ามึนแล้วจริงๆต้องนับหนึ่งใหม่ใช่ป่ะพี่
ครับผม
เห็นไหม อ่าเล่นลูกอีกคนแล้วเล่นสองเซตแล้วก็ เดี๋ยวเปลี่ยนเล่นตัวอื่น อย่างน้อยผมขอบคุณพี่มากที่มั่นใจผมอุตส่าห์มาไกลนะพุทธบูชาสามหกมาบ้านผมเนี่ย พี่บอกเอาเด็กมา
ครับผม
ให้ปั้น
ครับผม
มาเลยลูกกิ้งเล่นดีไม่ดีต้องถามเด็กๆดูเอาแล้วกัน
เป็นไง
เนาะ เมื่อเช้าพี่เขาก็จัดไปให้ลูกชายแล้ว เอาจัดเลยลูกลุงจัดด้วย เนี่ยลุงคุยกับเราเนี่ยลุงเนี่ยจะลืมถ้านับหนึ่งใหม่ตายเลย ไม่อายไม่อายเล่น ถ้าไม่ไหวพักก่อนแล้วค่อยเล่น โอ้ย อุ้ย โอ้ เอ้ย โอ้ อู้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเก้าสิบห้าแล้วเดี๋ยวอีกเซตหนึ่งคุยกับผม ไหวป่ะลูก ไม่ไหวก็ต้องไหวอีกคนละเซต ถอนหายใจเวลาพักก็ลุกลุกยืนพยายามอย่านั่งกับที่ เนาะ นี่คือความสุขครับที่เราบ้านๆแต่พี่เขาให้ใจผมเด็กๆให้ใจ ผมมีความสุขก็ตรงที่เด็กเขามานี่แหละ ดีกว่าให้เขาไปอย่างอื่นเปล่าใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผม
มามั่วแบบเนี้ยพ่อแม่ผู้ปกครองสบายเลย จริงๆมีเยอะนะครับอย่างเด็กนักแบดที่ผมเคยเอ่ยอ่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองนี่ให้มาเลยและเด็ก จะชอบมาหาลุงยอดด้วย ตอนนี้ติดโควิด เอามา มาอีกคนละเซตพอลุงครบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวจะบอกเพราะหลายๆคนจะบอกว่าพี่ยอดทำแนวคนใหม่นานๆหน่อย กี่นาทีแล้วพี่
ห้านาทีกว่าครับผม
ห้านาทีฝ่าไม่เป็นไรเล่นเซตนี้เดี๋ยวทำแนวคนใหม่ โอ้ย เอ้ย อุ้ย
ไปแล้ว
โอ้ย เออ เออ โอ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ยขอพักแป๊บหนึ่ง ไหวกันไหม
สามสิบห้าแล้วครับ
สามสิบห้าแล้วครับ ก็นี่แหละเล่นแล้วไม่นับไง
รอบแรกไม่ได้นับ
รอบแรกไม่ได้นับ ก็ไม่รู้ว่าเขาบอกแล้วว่าให้เล่นคนละสี่สิบเขาไม่นับกันอ่ะเนาะ อันนี้ไม่ได้แกล้งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กเขา นะครับ อ่ะมา ทีนี้มาแนวแนวคนใหม่เลยมาลุงขอก่อน อย่าคิดว่าผมสอนนะเพราะหลายๆคน จะบอกว่าพี่ทำคลิปแนวคนใหม่ นะครับ ผมพูดเสมอว่าอย่าไปกดลูกกิ้งนะครับ ใครอาจจะกดไหวไม่ไม่ไหวผมไม่รู้ แต่ส่วนตัวผมจะจับแบบสบายๆจุดสตาร์ทผมคือผมจะทิ้งหน้าขาลงมานะครับ เนี่ยพอเราทิ้งหน้าขาก้นเกินมันก็จะลงมาให้เราอย่างเงี้ยพอผมเริ่มหนัก ผมก็จะใช้การเกร็งที่เหมือนเรากำหมัดนะครับ เนาะ ไม่ต้องกลัวว่าคุกเข่าเล่นแล้วจะไม่โดนนะครับโดนนะครับ อย่างเงี้ยพอเราทิ้งขาเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มหนักแล้ว ลำตัวเราจะดึงไปเอง นะ แล้วผมก็จะกำหมัด มันจะไม่เจ็บหลายคนที่บอกว่าพี่ยอดเล่นแล้วเจ็บหน้าแขนลองสังเกตดู ส่วนใหญ่เราจะชอบทำแขนตึง แล้วเราใช้ท่อนแขนกดลูกกิ้งแต่ถ้าเรากำมือรับรองร้อยทั้งร้อยครับ วิ่งมาหลังแขนสวยมาก เดี๋ยวพี่ถ่ายใกล้ๆเลยเอามาแนวเล่นคนใหม่เลย นะครับ
ใช่ไงเราเราแนวแขนไง
นะครับ ใหม่ๆเราลงแค่นี้ก็ได้เพื่อน
พี่เนี่ยพี่ก็เล่น
นะ
จน ไม่เจ็บแล้วเล่นจนไม่รู้เจ็บ
นะครับ นี่แบบคนใหม่เลยนะ
ถ้าคนห่างหายไปนานอะกลับมาเล่นอะเย็นเนี้ย
นะครับ
เนี่ยเย็นเนี้ย
พอเราเล่นสักสี่ห้าวันเราพักสักสองวันนะแล้วเราก็มาเล่นใหม่เราก็เพิ่มจำนวนทีเอา เพิ่มจากที่เราเล่นสามสี่วันแรกอ่ะ สักสิบทียี่สิบทีเล่นสักสี่ห้าวันเราพักสักสองวัน เสร็จแล้วที่เหลืออยู่ที่ใจเราแล้วนะครับ นะครับนี่แนวคนใหม่เนาะ นะครับ มีหลายคนครับพี่แสงเทียนโหในคอมเมนต์พี่ Happy Birthday ผมพี่น่ารักมากพี่ห้าสิบกว่าแล้ว รอบเอวยุบไปเยอะเลย นะครับแนวคุกเข่าคนใหม่เนาะ จำนวนเซตละกี่ทีทีละกี่เซต ผมบอกแล้วผมบอกเด็กเลยอาจให้หมดลูก ไหวเท่าไหร่อาจไปเซตต่อไปได้น้อยช่างมันแต่เราต้องมีกำหนดว่าเราจะเล่นวันละกี่ทีกี่ทีเหมือนผมอะ เซตแรกก็สิบห้าสิบหกเล่นไปเหลือสิบสามเหลือสิบเหลือเก้าเหลือแปด ผมก็เล่นร้อยหนึ่งของผมแต่วันนี้ก็ร้อยสามทีร้อยสี่ทีเนาะ ทีนี้มาแนวฝึกยืนนะครับ ขอพูดหน่อยเมื่อวานเสียดายไอ เด็กที่อยู่เป็นนักมวยอยู่ วัดหลวงพ่อโสธร รู้ว่าผมจะไปวัดหลวงพ่อโสธรมันแอบไปซุ่มดูเจอตัวจริงมันบอกไม่กล้าทักนะยอดตัวใหญ่มากใหญ่ป่ะเนี่ย ใหญ่เหรอ อะไรวะ มันกลัวผมว่ามัน แต่ผมให้ลูกกิ้งเด็กเขาไปนะคือว่าเด็กเขาเป็นนักมวยแล้วช่วงนี้นักมวยเขาต่อยไม่ได้เนาะเด็กบอกอยากได้กล้ามท้องแบบนายยอดครับ ส่งให้แล้วแต่เสียดายเจอกันจริงๆจะดีดหูสักสองที ไม่ทักกันเขากลัวกลัวกล้าม เอาตายมาเล่นกับพี่เซตนึงมา ก่อนจะสิบนาทีร้องเจ็บอีกแล้วเห็นป่ะ อ่ะทีนี้แนวคนฝึกยืนนะเราไม่สอนการผมบอกแล้วขา ยืนเอาให้เราสบายอย่ามาตามผมขาชิดไม่กินกำลังนะครับถ่างมากถ่างน้อยแล้วแต่เราแต่ไม่ใช่มาถ่างกันแบบนี้นะ ตะคริวขึ้นขานี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ เอาที่เราสบายอันนี้คือเมื่อกี้คือขำๆคงจะไม่มีใครถ่างแบบนั้นแต่ผมมาถ่าง ผมเล่นเสร็จพี่น้องจะรู้ว่าบางทีผมจะมาตบท้ายแบบเนี้ยเพราะผมจะเอาขาหน่อยนึง แต่อย่าเอานะ เอามานี่ตะคริวขึ้นขาคางแตกโทษผมไม่ได้เลยแต่เราเอาที่สบายครับ
ที่หน้าทิ่ม
นะ นะครับเนี่ยเราลงแค่เนี้ยมันไม่ผิดหรอกครับมันโดนนะผมบอกให้ไม่ใช่ไม่โดน นะครับ มานี่เลยเราอะอะไรนี่มา เมื่อเช้านี่มาผมจับยืนเลย มา บอกไม่ได้ไม่ได้พ่อเนี่ยบอกเล่นไม่ได้เดี๋ยวเล่นได้ไม่ได้เดี๋ยวดูเอาเอาแบบเมื่อเช้านะลูกเกงขา
อ่ะไม่เคยเล่นเหรอแต่ยืนเลยเหรอ
เมื่อเช้าจับยืนเลย
โอ้ย
นี่ครับมัน เด็กบอกไม่ได้แต่แต่มาหาผมเนี่ยต้องได้ทุกคนผมก็ไม่รู้เป็นอะไรไม่ได้ช่วยอะไรด้วย
เล่นอะไรที่เล่นเนี่ยโดน
อันนี้ไม่ได้โมโหนะเพื่อนกลัวเพื่อนไม่ได้ยินที่ตะโกนอ่ะ
กูกูกว่าจะยืนได้กูเล่นมาปีกว่า
เนี่ยเขาเล่นได้ไหมครับเขาก็เล่นได้
ผมเล่นปีกว่าจริงกว่าจะยืน
แต่เมื่อเช้าเขาเล่นไม่ได้เลยนะแต่พอผมมานั่งเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเล่นได้
คือไม่กล้าไง ตัวเราใหญ่ด้วยไง
เนาะ นี่ครับคือความสุขเราให้เด็กเขามาแบบเนี้ยมัน สุขที่สุดแล้ว
กล้ามเนื้ออะไรเขาแข็งแรง
แล้วข้อข้อดีของเด็กเลยคือผู้ปกครองเด็กน่ารักครับมาตาม
โอ้ยเป็นไง
แต่แต่เหนือสิ่งอื่นใดอะผู้ปกครองเด็กเนี่ยต้องเล่นกับผมเลยล่ะ ไม่ไหวเลยสนับสนุนลูกเอาเนื้อลูกไปหมดเลยเดี๋ยวเรามาจัดด้วยกันพี่ไหวเปล่าสนุกว่าลูก บอกหน่อยบอกบอกลุงลุงนะนะเพื่อนๆหน่อยเรา
สนุกมากครับ
เล่นได้เปล่าลูกกิ้งยืน
ได้ได้ได้ครับ
มันไม่ยากอย่างที่คิดเพื่อนขอเพียงแค่เราตั้งใจวันนี้
บอกเลยน้องบอกบอด
เด็กลงแค่นี้เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่หนีผมเดี๋ยวมาดูว่าเด็กเด็กจะลงขนาดไหน
บอดไม่ใส่เลยกดจับ
นะครับเด็กต้องลงได้ดีกว่านี้ครั้งนี้ครั้งนั้นอยู่ที่ใจเขาถ้าสิบนาทีแล้วบอกนะพี่
ครับผม
แต่อย่าเพิ่ง stop เราต้องหวัดดีสวยๆก่อนบอลไหวปะเนี่ย เดี๋ยวจะพาเด็กเขาไปเล่นชุดหลัง นะครับมามาเน้นชวนกันออกกำลังกายอย่าคิดว่าสอนนะในการกระทำ เราเน้นชวนกันออกกำลังกายขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเลย กดถูกใจสำคัญนะเพื่อน ขอเลยอ่ะดูโฆษณาให้ผมหน่อยผมจะได้มีตังค์ มันนี่แหก
จะได้เปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนเกงใหม่จอกที่หาย
ไม่รู้เลยเนี่ยรองเท้าคู่เก่าขาดไปแล้วเนี่ยไปเอาของเตี่ยมาใส่ รอ คือใส่กันได้ครับใส่กันได้เตี่ยไม่ค่อยได้ไปไหนเราก็เอามาใส่
แม่งวัดรอยเท้าเสียแล้ว
แต่ยังไงยังไงยังไงก็นันยางเหมือนเดิมไม่ได้โฆษณานะ แต่ติดนันยางไอ้คู่ก่อนน่ะที่ใส่ไม่ใช่นันยางเพราะน้องซื้อให้ เดี๋ยวซื้อเองก็เป็นนันยางตลอด เนาะดีไม่ดีไม่รู้ไม่ได้โฆษณานะนันยาง นะส่วนตัวผม วันนี้น่าจะพอเนาะสิบนาทียังถึงยังพี่
ถึงแล้วครับผม
ถึงแล้วไอ้หนุ่มๆสวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเราคุยกันแค่นี้วันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องให้ดูหน้าผู้ปกครองหน่อยดูคุณหน่อยผู้ปกครองต้องจัดหน่อย ไหวเปล่าพี่ ผู้ปกครองน่ารักครับ นะมา เอาลูกมาให้กำลังใจอ่ะทักทายกันสวัสดีนะครับส่วนตัวผมวันนี้ ที่นี่เราอยู่แบบ พี่น้องครอบครัว โอเคนะครับสวัสดีครับผม